เนี่ยวันนี้ผมใส่เสื้อปุริสายมามาโชว์เลยนะครับใครที่ได้รับเสื้อปุริสายแล้วนะฮะเอาอวดหน้าเวทีได้เลยวันดูใจเกินร้อยวันไหนก็ ใส่มาให้กำลังใจใจเกินร้อยหรือไปเบิ่งคอนเสิร์ต แอลดีก็ได้เช่นเดียวกัน
ไปเบิ่งอยู่ไสก็ใส่ในเด้อค่ะเด้อเสียใจกันเลย
ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับวันนี้กับแคมเปญพิเศษจากผลิตภัณฑ์ปุริสายนะครับทั้งแชมพูยาสีฟัน ทรีทเมนต์นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำสูตรออร์แกนิกนะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำดีราสกินตัวนี้วันนี้ของเต็มโต๊ะเลยเพราะว่ามาที่สารคามครับตอนคือคือเมื่อคืนนี้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับแสดงอยู่บุรีรัมย์หลักกะมือแรกนี่ไปจังหวัดร้อยเอ็ดตอนแรกคิดว่าน้องเพชรน้องพลอยสิอยู่บ้านนะครับก็เลย ก็เลยสิไปเอ่อ ก็เลยไปหาน้องเพชรน้องพลอยว่าสิกลับบ้านหาน้องเพชรน้องพลอยที่นี่ แม่แตนว่าเพิ่นเฮ็ดภารกิจบ่ทันได้แล้วว่าซั่นบ่ได้พาลูกมา ก็เลยเอาโอเคพอดีละมานอนมากินข้าวน้ำยายน้ำยาก่อน นะครับแล้วก็สิไปเบิ่งคาเฟ่นะครับก็พอดีก็ได้มาขายของนะครับอยู่ในออฟฟิศนะครับผมช่วยช่วยกด repost ด้วยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ไปตามคนที่บ้าน เอ บี มาให้กำลังใจผมหน่อยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าขอมาเป็นกำลังใจกันอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับผมขอ กดช่วยกดหัวใจกดแชร์กดไลค์นะครับกดหัวใจมาคนละหนึ่งดวงวันนี้นะครับเมซูมนะครับพี่สาวเข้ามาแล้วนะครับพี่นงรักสวัสดีครับพี่สุภาพรใครที่เข้ามาแล้วช่วยกด repost ให้หน่อยนะครับพาแม่แตนหมดแล้วเด้อผ้าไหมหมดแล้วนะครับ
เอาไม้เบิดแล้วค่ะมันกำลังท่อไม้อยู่แต่ว่ามันเป็นคนละสีกับที่แม่
ครับผม
ปะใส่ตะกร้าไปมือนั่นค่ะ มันเป็นผ้ายอมข้ามค่ะพี่น้อง แต่นี่เพิ่นกำลังไปเฮ็ดผ้าคลุมไหล่อยู่ กำลังเฮ็ดผ้าคลุมไหล่หลาย สองหู
ขอบคุณยอด เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทล่าสุดนะครับเราหยุดไปสองวัน หยุดไปสองมือกับการขาย บอสแค่นะครับวันนี้เรามาเริ่มนะครับลุ้นช่วยผมหน่อยนะครับแล้วใครที่ อยากสนับสนุนนะครับก็กดเลื่อนดูสินค้าในตะกร้าได้เลยนะครับกดเลื่อนดูสินค้าในตะกร้าได้ได้เลยวันนี้ผมจะเพิ่มตะกร้าทรีทเมนต์เข้าไปนะครับทรีทเมนต์มีอยู่ประมาณ สองร้อยกล่องสองร้อยกระปุกนะครับสองร้อยกระปุกสำหรับล็อตนี้ นะครับผมทรีทมนอ่าทรีทเมนต์มีอยู่สองร้อยกระปุกวันนี้ผมจะให้พี่เจเพิ่มตะกร้าเข้าไป นะครับ โอเค เอาขายแน่
อืม
คือมิดแสก ขายแม่ขายแม่ขายยัง
ขายขายกินได้คือขาย โอ้ ขอบคุณผู้เพิ่นก็มาสนับสนุนเด้อมาสนับสนุนกันต่อไปเด้อค่ะพี่น้องของเหลีย ของมีหลายอยู่นี่หลาย <laughs> มาซอยสนับสนุนกันทุกคู่ทุกคนค่ะ
เอา อืม แม่ค้าจังไดยังบอกขายของบ่เป็น
แม่ค้าเว้าบ่แม่ค้าเว้าบ่เป็น
พอตำหน้าตำหลังอยู่ถืออันนี้สั่นแม่ค้า
อืม เอา
ถืออันนี้ก็เพราะเอาเห็นบ่กล้องเห็นเห็นหน้าเจ้าของบ่แม่เห็นหน้าเจ้าของบ่เห็นบ่
เห็นอยู่นี่
อ่าเห็นเห็นเหมิดบ่ถ้าเห็นบ่เหมิดยามเข้ามาให้มันเห็นเหมิด โอเคนั่นโอเค นะครับมื้อนี้เอาแม่แตนมาเป็นมูครับผมก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็กดเลือกดูสินค้าในตะกร้าได้เลยนะครับนี่ยาสีฟันตอนนี้ที่ปักตะกร้าอยู่นะครับก็จะเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรนะครับระงับกลิ่นปากนะครับแก้ปัญหา นะครับเหงือกบวมปวดฟันอยู่เป็นประจำนะครับและทีนี้ขจัดคราบชากาแฟนะครับน้ำลายเหม็นบูดตอนกลางคืนลมหายใจ หอมสดชื่นตื่นเช้ามานะครับพร้อมที่จะสามารถพบปะได้กับทุกๆคนเลยนะครับกดตะกร้านี้ตอนนี้นะครับสามกล่องห้าร้อยบาทหรือจะซื้อแค่กล่องเดียวสองร้อยบาทเอาไปทดลองใส่เบิ่งก็ได้นะครับสำหรับยาสีฟันเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะ นี่นะครับแพ็กเกจเราจะเป็นแบบนี้เป็นยาสีฟัน สูตรสมุนไพรนะครับ ปุริสายพรีเมียมแคร์เฮอร์เบิลนะครับผมนี่จะเป็นกลิ่นของสมุนไพรสายสมุนไพรก็จะชื่นชอบมากๆนะครับก็จะมีรสชาติที่ไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดแล้วก็ไม่หวานนะครับเป็นกลิ่นของสมุนไพรแล้วก็เป็นยาสีฟันสูตรออร์แกนิกตัวนี้นะครับจะ แก้ไขปัญหาในช่องปากนะครับไม่ว่าจะเป็นเหงือกและฟันนะครับเคลียร์ให้หมดจดนะครับเคลียร์ให้จบกับยาสีฟันหลอดนี้นะครับหนึ่งกล่องสองร้อยบาทเดี๋ยวผมขออนุญาตปัก แม่กดไปของเพิ่งมาครบขอบคุณครับผม นี่โอเคผมปักตะกร้านี้นะครับตะกร้านี้นะครับที่ผมปักไว้จะเป็นยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับสองร้อยบาทเท่านั้น หนึ่งกล่องสองร้อยบาทวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับคนละหนึ่งกล่องเอาไปล่องใส่เปิดใจดูนะครับกดตะกร้าจิ้มเลยนะครับจิ้มเลยแล้วก็อย่าลืมกด สั่งซื้อด้วยนะครับต้องกดสั่งซื้อด้วยนะครับ ต้องกดสั่งซื้อเข้าไปด้วยนะครับมันจังสีหยอดมันจังสีขึ้นตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับขอบคุณทุกออเดอร์นะครับผมสามขวดห้าร้อยบาทสามขวดห้าร้อยบาทครับ โอ้ยผม แอดมินไปใส่บูคือบ่ปักตะกร้าให้เนี่ย ผมเบิ่งก่อนอยู่ในนี่มันปักสามารถปักได้บ่
หอมไหมจ๊ะหอมไหมจ๊ะ
อืม อ๋อนี่เดี๋ยวมันมีวิธีปักตะกร้าอยู่ บอกแน่
อืม
เดี๋ยวผมเฮ็ดปักตะกร้าก่อนแม่ว่าเอาไปเลย
มาเด้อค่ะพี่น้องทุกทุกคนมามา มาซอยกันสนับสนุนมาซอย บอยศิริชัยมาซอยแม่แตนเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้กำลัง
บ่ต้องให้เพิ่นซอยดอกขายโฆษณาของเฮานี่แหม
กำลังขาย อ๋อ
เออโฆษณาของเฮาเพิ่นเพิ่นน่ะบ่บ่บ่แม่นว่าเพิ่นซอยเด้คือเฮาเอาของมาขายเพิ่นได้ของไปเพิ่นจ่ายเงินมาเพิ่นได้อุดหนุนเฮาแต่เพิ่นก็ได้ของดีๆไปใช้
อืม
บ่แม่นบ่แม่นของมาไล่เพิ่นเด้นี่
อ๋อ บ่ได้ของอะไรก็ขายของนี่ล่ะ ซอยซื้อซอยสนับสนุน <coughs> ยาสระผม ครีมหมักผม คิดเป็นค่ะ เหลืออยู่บ่หลายค่ะ เหลืออยู่ประมาณสองร้อยก็ก็ก็กล่องค่ะ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะก็ขายบ่เคย <laughs> ลูกเกิดมาก็มาซื่อๆนี่พี่น้อง <coughs> มีสบู่มียาสีฟันค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรใช้ดีที่สุดเลยนะคะ แม่แตงก็ใช้ค่ะ คนในบ้านใช้ยาสีฟันสมุนไพรทุกคนเลยค่ะ ดีมาก ยาสระผมก็ดีค่ะ ยาสระผมก็ใช้อยู่ทุกคนในบ้าน <coughs> มีสบู่มียาสีฟัน
พี่แม่เราหายใจบ่ฮอดท้องแล้วพี่น้อง
<laughs>
ไปแม่ไปพักก็ได้ ไปพักก็ได้
เอาฝากเองนะ
หายใจมันเป็นหลอดลม
อ่าขอบคุณค่ะ
วือวือขึ้นมาแล้วแล้วเรา เรากดดัน
ก็เป็นอันหันใจแห้งก็ได้
เอาเอาแม่เอาเก้าอี้ไปน้ำไปไปนอนพักผ่อน วันนี้ให้ได้ยอดหนึ่งแสนไปเลยโอ้ยขอบคุณครับไม่บอถึงขนาดนั้นก็ได้หรอกครับเอาแค่ห้าหมื่นเหมือนเดิมก็ได้ครับผมเอาแค่ห้าหมื่นเหมือนเดิมก็พอแล้วครับก็ดีมากๆแล้ว นะมันไปแล้วเรากดดันแล้วเราวื้อ ล่มล่มออกหลอดล่ม โอเคนะครับขอบคุณทุกออเดอร์นะครับก็สามารถเลื่อนดูในตะกร้าได้เลยนะครับฝากแอดมินช่วยดูหน่อยนะครับตอนนี้น้องมัดก็กำลังแพ็คของอยู่ว่าลูกค้าส่วนหนึ่งก็จะสั่งที่ช่องทางเดิมเราที่เราขาย นะครับผมจะไหมครับ เลือกดูในตะกร้าได้เลยนะครับผมพยายามที่จะหาวิธี ปักตะกร้าอยู่แต่มันไม่ขึ้น อืม โอเค ผมพยายามที่จะปักตะกร้าอยู่แต่มันบ่ขึ้นนะครับทุกคน อ่าโอเค มาละ เอาคือมันคือโหลด อ๋อโอเค แดชบอร์ด เอ้า พี่น้องมันคืออันนี้คือบ่ขึ้นให้ผม มันไม่สามารถกดวิเคราะห์ไอ้นี้ได้ นะแม่สั่งไปแล้วทางเพจบอสแคร์แม่ซื้อในต่อต่อไม่เป็นสามปีแล้วค่ะที่อุดหนุนทุกอย่างเลยขอบพระคุณนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับแชมพู ออร์แกนิกแชมพู plus iris and rose flower ตัวนี้นะครับ หนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทเป็นแชมพูสูตรออร์แกนิกแก้ผมร่วง สามขวด หนึ่งพัน บาทส่งฟรีแล้วก็มีโปรโมชั่นจาก TikTok ให้ด้วยนะครับ เอาเหมือนนี้มันคือ ขึ้นคอนโซลให้ผม โอเค ขึ้นละ โอเคนะครับตัวนี้จะเป็นแชมพูสูตรออร์แกนิกแชมพู plus iris and rose flower นะครับตัวนี้จะเป็นแชมพูสูตรออร์แกนิกแก้ผมร่วงนะครับขนาดสามร้อย มิลลิลิตร ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับหรือใครจะอุดหนุนสามขวดสามขวดวันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับคนเลยลดอ่อนไวมากอ๋อเหรอครับ บางที มันก็มีคำที่จะจะต้องจำกัดมากมายสำหรับ TikTok แต่ว่าก็ I love TikTok ช่วยกันนะครับคอมเมนต์ I love TikTok ช่วยกัน นะครับ สามพันแปดร้อย ผมกำลังหาวิธีปักหมุดแต่ว่ามันต้องมันต้องหาตัวช่วย เพราะว่ากล้องมันอยู่ไกล แป๊บหนึ่งนะครับผม ช่วยปักตะกร้าให้หน่อย ซออยู่สระบุรีใช่ครับวันนี้คุณแอนอยู่สระบุรีน้องมาปักตะกร้าให้หน้าเรื่อยๆเนี่ยหน้ายืดพอถึง
อันเว้าเมื่อกี้เพิ่มอันรูปอันทรีทเมนต์อยู่ก็เลยบ่ทันได้เข้าไป
อ๋อส่งให้พี่เจแล้ววะ
เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเพิ่ม
อ๋อโอเคถ้าถ้าเพิ่มแล้วบอกนางในเนื้อนาสิได้เพิ่ม ให้ให้บอกบอกหน้าไอ้สมมุติว่าให้พี่เจเพิ่มในตะกร้าให้หน้าเลยได้บอกเพราะว่าหน้าเริ่มไล่แล้วไหม
ไอ้เพิ่มเองบ่ได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
TikTok ส่วนตัวหน้าหน้า
หน้าต้องเพิ่มเองงั้นบอแต่มันต้อง
แม่น ก็ส่งไปอยู่
อืม
ข้างล่างเขาสิขึ้นว่าเพิ่มสินค้า
อ๋อได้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 โอเค ถ้าถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้ในเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ลงกลุ่มค่ะ
โอเคครับครับปักตะกร้าให้หน้าเรื่อยๆเนี่ยโอเคครับ ตะกร้าที่ผมปักอยู่นะครับก็จะเป็นปุริสายแชมพูสูตรออร์แกนิก plus Iris and Rose Flower นะครับตัวนี้หนึ่ง หนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็จะเป็นขวดแบบนี้นะฮะ อ่า ก็จะเป็นขวดแบบนี้ ครับผม ปึ๊บนี่ อันนี้คือพระเอกของเราเลยแบบขายดีมาก แล้วก็ตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าหลายคนส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องผมร่วงนะครับผมขาดหลุดร่วงนี้เอาไปดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของทุกคนนะครับเฮ็ดให้ผมแบบบ่มีปัญหาโดยเฉพาะใครที่ต้องเซ็ตผมดัดผมยืดผมคือจังบอยศิริชัยกับแอนออดีเนี่ยที่เรา ที่เราต้องยืดผมทำสีอยู่ตลอดนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเห็นบอกพี่น้องผมบ่ขาดหลุดร่วงเลยบ่มีปัญหาเรื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเส้นผมนะครับผมยังสุขภาพดีเหมือนเดิมนะครับทั้งทั้งที่ ต้องเจอกับความร้อนเจอกับเคมีอยู่ตลอดนะครับต้องได้เซ็ตต้องได้ไดผมอยู่ตลอดทุกมือนะครับเวลาก่อนจะขึ้นเวทีเวลาไปร้องเพลงสินะครับเราก็ดูแลด้วยแชมพูนะครับสูตรออร์แกนิกตัวนี้สระผมรอบเดียวจบสำหรับผม ผู้ชายนะครับผู้ยิ่งยังเสียเวลาไปเสร็จเวลาไปโดนสเปรย์โดนอะไรมาอาจจะต้องได้ใช้สองรอบแต่วันนี้เดี๋ยวมีทรีทเมนต์เพิ่มนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้เดี๋ยวผมกำลังให้พี่เจเพิ่มเพิ่มตะกร้าให้อยู่นะครับผม กำลังให้พี่เจเพิ่มตะกร้าให้อยู่สวัสดีครับบอสบอยสวัสดีครับครับผมสามารถกดเลือกดูในตะกร้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำนะครับซึ่งครีมอาบน้ำเรามีสองสูตรนะครับมีสูตร ดีราสกินแล้วก็ สูตรออร์แกนิกนะครับตัวนี้นะครับครีมอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็น พระเอกอีกคนหนึ่งนะฮะคันเปียบ นี่เลยตัวนี้ครีมอาบน้ำตัวนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทเจลอาบน้ำปุริสาย Moisturizing Shower Gel นะครับเป็นครีมอาบน้ำสูตรสมุนไพรนะครับครีมอาบน้ำสูตรออร์แกนิกนะครับกลิ่นสมุนไพรนะครับออร์แกนิกนี่ก็หมายถึงว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้กับผิวพรรณนะครับกลิ่นผ่อนคลายสบายตัวนะครับหลังจากที่พวกเราไปเครียดกับอะไรต่างๆแล้วก็มา relax ในห้องน้ำอาบน้ำเย็นๆแล้วก็ครีมอาบน้ำหอมๆหอมๆตัวนี้นะครับห้าร้อยมิลลิลิตร สามร้อยเก้าสิบบาท นะครับผมสามขวด หนึ่งพัน บาทเลื่อนดูในตะกร้าได้เลยหรือจะซื้อขวดเดียวไปลองใช้ก็กดตะกร้าที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้นะครับหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าซื้อซื้อสามขวดเนี่ยที่ที่ปักตะกร้าเนี่ยเซ็ตสามขวดนี้ หนึ่งพัน บาทฟรีค่าจัดส่งและมีคูปองของตอนนี้คูปองของ TikTok แจกแล้วก็ลดราคาเยอะมากนะครับผมผมขอยอดไลค์หน่อยใครแบบ เข้ามาแล้วช่วย repost ไปเยอะๆนะครับแล้วไปเอิ่นลูกบ้านเขาของมาหลายๆสามารถคอมเมนต์หรือเว้าเรื่องอื่นได้เลยครับถามก็ได้ว่าเพชรพ่ออยู่ใสเดี๋ยวผมก็สิเอาป้ายมาติดที่ แอล ดี นะฮะถามก็ได้ว่าเพชรพ่ออยู่ใสถามก็ได้ว่า แอล ดี อยู่ใส เขามาปั่นป่วนเขามากวนก็ได้ครับเพราะเป็นอย่างนี้ผมนอนหลายอารมณ์ดีนะครับ หรือจะซื้อเป็นเซตแบบคละกันนะครับก็จะมียาสีฟันสองกล่องนะครับเซตนี้จะได้ยาสีฟันสองกล่องนะฮะเซตนี้จะมียาสีฟันสองกล่องนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผม มียาสีฟันสองกล่องสำหรับเซตนี้นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำออร์แกนิกเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็ครีมอาบแชมพูออร์แกนิกหนึ่งเซตนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะฮะ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันก็ได้ครบทุกอย่างเลยที่ควรมีในห้องน้ำของคุณนะครับทุกคนนะยาสีฟันสองแชมพูหนึ่งนะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำไปหนึ่งนะครับสี่ชิ้นนี้ หนึ่งพัน บาทฟรีค่าจัดส่งกด ที่ตะกร้าปักหมุดเลยครับสำหรับเซตนี้นะฮะคือเซตนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างที่เป็นปุริสายที่ควรมีในห้องน้ำนะครับทั้งทั้งครีมอาบน้ำนะครับทั้งแชมพูแล้วก็ยาสีฟันตัวนี้ได้สองกล่องเลย นะครับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับตอนนี้มี ส่วนลดของ TikTok ลดให้เยอะด้วยนะนะฮะซื้อซื้อเซตนี้จะได้จ่ายแค่เก้าร้อย นะครับซื้อเซตนี้สิได้จ่ายแค่เก้าร้อยกดสั่งซื้อกดตะกร้าเข้าไปดูนะครับกดตะกร้าเข้าไปนะครับแล้วก็กดเพิ่มตะกร้าแล้วก็อย่าลืม กดสั่งซื้อด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ลองปกติคือผมก็จะขายอีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับลูกค้าก็จะไปอยู่ตรงนั้นเราเพิ่งมาเริ่มใน TikTok ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับก็กดแล้วก็ทำตามขั้นตอนของ TikTok เขาแนะนำดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ระบบ TikTok ผมบอกเลยดีเร็วนะครับจัดการให้ร้านค้าเนี่ย ให้ให้ผมเนี่ยต้องรีบส่งถ้าผมไม่รีบส่งเนี่ย TikTok ก็จะตัดคะแนนร้านค้าของผมนะครับแต่ละวันเนี่ยคือทำมีลูกค้าสั่งมีออเดอร์กดเข้ามาเราต้องส่งก่อนสองทุ่มของวันนี้นะครับผม ยาสีฟันได้เลย โอ้บ่มีเบียร์เติมด้วยนี่อันเพราะว่าอยู่บ้านอยู่สารคามเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ดื่ม ไม่มีเครื่องดื่มมีแต่น้ำเปล่า ขอน้ำเปล่าหน่อยนะครับ เปิดเพลงของ ใครอ่ะ แอลดีคือเก่านี่ติ มีเพลงอย่างที่ทุกคนอยากฟังบ่ครับ มีเพลงอะไรที่ทุกคนอยากฟังไหมฮะอ่ะเอาเวอร์ชันนี้ เอาเพลงครูดีกว่า เอาเมดเล่ครูดีกว่า เพลงเดียวเปิดไปแล้ว ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวรักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ ผู้หญิงจะได้เมื่อไร ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา ร่างอรชรสายตาวิงวอนน่ารักไม่เบา ไปหา ก็ทำเป็นเศร้า ว่ารักเรากว่าชีวิตชีวา เหล็กยังรู้ผุพัง แม้กระทั่งหินถูกน้ำมา มันกล่อนไปวันละนิด ฮะ
มาสิว่าเบิ่งตะกร้า
เพิ่มตะกร้ามันกดตรงนี้ใช่ไหม นี่บอก เพิ่มตลาดใช่ไหม เนี่ยที่จริงถ้าเพิ่มตะกร้าแต่ว่าอันนี้มันคือต้อง
นี่เพิ่มกดเพิ่มตรงนี้
ใส่
นี่ครับ
เพิ่ม
ไอ้ มันมีอันที่พีเจเพิ่มไปแล้วนี่นี่อันนี้อันที่ลูกค้าขอมานะเอาหมด
ยัง อันนี้มันเป็น
ที่ว่า พีเจเพิ่มของมันมันก็บ่ขึ้นมือมือนั้นมันก็ขึ้น
หน้าบอท่านได้เพิ่มตะกร้ามั้งหน้าหน้าหน้าต้องเพิ่มสินค้าก่อน
แม่นค่ะเพิ่มสินค้า
แม่นหน้าต้องเพิ่มสินค้าก่อนก่อนไล่เลยแหม
อ๋อมันต้องเพิ่มก่อนอะไร
แม่นครับ มันต้องเพิ่มก่อนไล่ เดี๋ยวให้ให้พี่เจเดี๋ยวหน้าไล่ไม่ก็ได้ให้พี่เจอันนั้นก่อน
โอ้ยคนมันกำลังเข้าไลฟ์
ตี บอมัน บ่รู้แม่นะมันกดเพิ่มบ่ได้
เอาไว้มื้ออื่นก็ได้
อ่าปุริสาย เพิ่มเติมนี่ลองดูนี่ก่อน ป้ายโฆษณาอ๋อ <coughs> มันเพิ่มไม่ได้แต่เดี๋ยววันหลังค่อยเพิ่มทรีทเมนต์เข้าไปนะครับทุกคน เพราะว่ามันมันต้องเพิ่มก่อนที่จะเริ่มไลฟ์ครับถ้าไลฟ์แล้วมันก็เพิ่มไม่ได้
เนี่ย ตะกร้าตัวเนี้ยค่ะที่ลูกค้าของมันนะนะ
อืม
กับอันนี้ก็เพิ่มเรียบร้อยแล้ว ทรีทเมนต์กับ
ทรีทเมนต์มีแล้วเห็นบ่
ค่ะเพิ่มเรียบร้อยแล้วแต่ว่านะต้องกดเพิ่มในหันเอง
อ๋อเหรอ บอยหน่อยที่ใส่เนี่ยว่าเสียวบอยหน่อยเมื่อไหร่ขายซอย นี่ เอาบอยน้อยมาไลฟ์ขายช่วยโอเค